สวัสดีครับผมก็แอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันจันทร์ที่สองธันวาคมนะครับแป๊บๆก็ ข้ามปีใหม่มาสองวันแล้วเนาะเวลาผ่านไปเร็วนะครับใครว่าเวลาช้าแต่แทนว่าเวลาเดินเร็วนะครับเร็วมากเลย เด่นนะครับ แปดเก้าครับ มากับเจ็ด สอง สาม หนึ่งนะครับผม แปดมาแปดเก้าครับแปดเจ็ดแปดสองแปดสามนะครับแปดหนึ่ง เก้ามาเก้าเจ็ดครับเก้าสอง เก้าสาม เก้าหนึ่งนะครับ หลักร้อยใส่หกครับ หกแปดเก้านะครับหกแปดเจ็ด หกแปดสามหกแปดสองหกแปดหนึ่ง แล้วก็หกเก้าเจ็ดนะครับหกเก้าสอง หกเก้าสามหกเก้าหนึ่ง เน้นไปที่นะครับ แปดเก้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับผม หกแปดเก้านะครับหกแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดระวังหกเก้าเจ็ดไว้นะครับเพราะมันเวียนเทียนอยู่ที่หวยฮานอยนะ เจ้ามือน่าจะเป็นเจ้าเดียวกันพูดเบาๆ <laughs> พูดเบาๆเดี๋ยวเจ้าได้ยินนะครับก็เป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้ครับ